พบกับเราเช่นเคยนะคะ พาทำพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ พาทำพาเที่ยวนะคะ จะพาทุกคนมาดูวิธีการทำสมุนไพรใกล้ตัว รักษาเกี่ยวกับโรคสายตานะคะ ตาฝ้า ตาฟาง ตาแฉะ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ตาขุ่นมัว หรือบางคนนะคะ สายตาผ้าอ่อนล้านะคะ จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นานๆ สูตรนี้ช่วยได้นะคะ มาดูวิธีการทำสูตรง่ายๆของเราเลยค่ะ
วิธีการทำค่ะ เตรียมผักบุ้งนะคะในนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ เตรียมผักบุ้งจีนมาหนึ่งกำมือแบบนี้ หลังจากเตรียมผักบุ้งจีนมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนนี้นะคะ ส่วนโคนเราไม่ใช้นะคะ ตัดออกค่ะ ตัดส่วนโคนทิ้งนะคะ นี่ก็จะเหลือผักบุ้งประมาณนี้จ้า ต่อไปนะคะ เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำมาหนึ่งกระมัง กะว่าใส่ผักบุ้งแล้วท่วมนะคะ เกลือ เกลือป่นนะคะ ใส่เกลือป่นลงไปสองช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ แต่แล้วคนให้เกลือละลาย หลังจากเกลือละลายดีเสร็จแล้วนำผักบุ้งมาแช่นะคะ ผักบุ้งแช่ลงไปเลยค่ะ กดลงไป แช่ลงไว้ แช่ในน้ำเกลือ แช่เพื่อล้างสารพิษ ล้างยาฆ่าแมลงต่างๆ ที่ติดมากับผักบุ้งนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ใช้เกลือ อาจจะใช้เบกกิ้งโซดาก็ได้ นี่แล้วแต่นะคะ ใครมีวัสดุแบบไหนก็ใช้อันนั้น แต่นี้เรามีเกลือนะ ใช้เกลือ อันนี้แช่ทิ้งไว้นะคะ อย่างน้อย สามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราแช่ไว้ครบ สามสิบ นาทีแล้ว หลังจากครบ สามสิบ นาทีแล้วเอาไปล้างน้ำค่ะ ผักบุ้งนะคะ นอกจากจะล้างสารพิษ ล้างยาฆ่าแมลงเสร็จแล้ว เราก็ต้องล้างน้ำเกลือที่เราแช่ให้สะอาดเช่นกันค่ะ ล้างสักสองน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมมะกรูด มะกรูดนี่เตรียมมาสองผล เสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เปลือกมะกรูด บางทีมันจะมีตัวเพี้ยอยู่ตามบริเวณขั้วตรงนี้นะคะ โดยเฉพาะบริเวณขั้วตรงนี้ต้องล้างให้สะอาดค่ะ มะกรูด ต่อไปนะคะมะกรูดที่เราล้างน้ำเมื่อสักครู่นี้ เอามาผ่าค่ะ ผ่าตรงกลาง ผ่ากลางแบบนี้เลยนะคะ เม็ดไม่ต้องเอาออกค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ มะกรูดผ่าแบบนี้ค่ะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งที่เรา เราล้างน้ำสะอาดแล้ว ตัดสักสามท่อนนะคะ ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ ตัดสักสามท่อนนะคะ ตัดเป็นท่อนแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมาค่ะ เสร็จแล้วผักบุ้ง ผักบุ้งที่เราหั่นเอาไว้ เอาผักบุ้งใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ มะกรูดค่ะ มะกรูดก็ใส่ลงไปเลย หลังจากใส่มะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไป น้ำนี่ใส่ลงไปสองลิตร หลังจากนั้นเรานำมาตั้งไฟนะคะ ไฟนี่ใช้ไฟกลางๆค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ พอเราตั้งไฟนะคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วค่ะ อันนี้ของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ หลังจากเดือดแบบนี้ต้มต่อไปอีกห้านาทีค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีกดนะคะ กดกดน้ำกับลูกมะกรูดให้จม แล้วก็ปล่อยให้เดือดแบบนี้ไปนะคะ ตั้งต่อไปอีกห้านาทีค่ะ พอเราตั้งไฟนะคะ ได้ห้านาทีแล้วเราก็เปิดฝาค่ะ เปิดฝาคนดูนะคะ น้ำที่เราต้มนะคะ ก็จะออกสีเขียวๆแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็ปิดไฟค่ะ หลังจากปิดไฟเสร็จแล้วทิ้งไว้สักประมาณสักห้านาทีนะคะ ทิ้งไว้ให้อุ่นๆนะคะ ถ้าทานร้อนๆอย่างนี้เลยยังไม่ยังยังไม่ทานนะคะ มาร้อนเกินค่ะ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะคะ
มาดูประโยชน์ของผักบุ้งจีนนะคะ การทานผักบุ้งจีนนะคะ ในผักบุ้งจีนนั้นมีวิตามินในการช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้เรามีสายตาที่ดี มองเห็นได้ชัด ลดความเสี่ยงจากการเกิดภาวะต้อ ตาแดง ตาฝ้า ตามัวนะคะ หรืออาการระคายเคืองในดวงตา โดยเฉพาะคนที่ใช้สายตาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ สูตรนี้ช่วยคุณได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทานผักบุ้งมากๆ ผักบุ้งจะช่วยให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งดูผิวมีน้ำมีนวลนะคะ ไม่แห้ง ไม่กระด้าง ทำให้ผิวเราผ่องใส และที่สำคัญนะคะ ยังมีส่วนช่วยป้องกันอัตราการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ ส่วนมะกรูดนะคะ มะกรูดก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงเลยนะคะ ที่สำคัญช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และที่สำคัญนะคะ ช่วยต้านโรค เมื่อร่างกายเราแข็งแรง ภูมิคุ้มกันดี ร่างกายแล้วก็ต้านโรคต่างๆได้นะคะ ช่วยทำให้เจริญอาหาร และที่สำคัญนะคะ น้ำมันหอมระเหยจากผิวมะกรูดนะคะ มีสรรพคุณช่วยเราผ่อนคลาย ทำให้เราคลายเครียดนั่นเองนะคะ คลายความวิตกกังวล ทำให้เรามีความสุขจิตใจแล้วก็สงบนอนหลับสบายค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ มะกรูดช่วยอาการบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ เวลาทานส่วนผสมที่มีมะกรูดลงไปนะคะ ทำให้เราระบายลมตลอดเวลาเลยค่ะ
หลังจากเราทิ้งให้คลายความร้อนประมาณสักห้านาทีนะคะ ควันยังขึ้นอยู่เลยค่ะ เตรียมแก้วชามานะคะ แก้วชามาหนึ่งใบค่ะ เสร็จแล้วก็ตักน้ำ คนๆนิดนึงก็ได้ค่ะ คนๆนะคะ เสร็จแล้วก็รินเอาแต่น้ำ ใส่แก้วชาเลยค่ะ อันนี้ดื่ม ดื่มแทนชาได้เลยนะคะ ดื่มเป็นชา อันนี้เขาเรียกว่าชาผักบุ้งบำรุงสายตานะคะ อ่า ดื่มแบบนี้เลยนะคะ ครั้งละหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารเช้านะคะ ส่วนมื้อต่อๆไปนะคะ ก็ทานไปเรื่อยๆ คืออันนี้ทานแบบทานแบบเป็นชาได้เลยนะคะ เขาเรียกว่าชาผักบุ้งค่ะ ทานได้เลย พอเวลาทานเสร็จแล้ว ส่วนที่อยู่ในหม้อนะคะ ส่วนที่อยู่ในหม้อ เราก็เก็บไว้ปิดฝาไว้นะคะ เราไม่ต้องกรอง พอเวลาเราจะกินครั้งต่อไปนะคะ อันนี้เราก็เอาไปต้มนะคะ ไปต้มใหม่ให้มันอุ่นๆหรือว่าร้อนๆ เราก็จะกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่เราต้มไว้มันจะแห้งนะคะ พอน้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะคะ ใส่ส่วนผสมใหม่แล้วก็ต้มใหม่ ดื่มแบบนี้ทุกๆวันนะคะ อาการที่เป็นคือตาแฉะมองไม่เห็นมองไม่ค่อยชัด อันนี้จะดีขึ้นมากเลยค่ะ นี่คือวิธีการทำชาผักบุ้งนะคะ